บุษบานารีแห่งพงไพรตอนตามล่าสมิงปุโรหิตเฒ่า ประพันธ์โดยรอรัติการ อ้าวกลับกันมาแล้วที่นั่นน่ะเรียบร้อยดีแล้วหรือองศาราช เรียบร้อยท่านพ่อ พ่อเฒ่าเวียงได้จัดการตามวิถีของชาวอัญญาแล้วเป็นอย่างดีแล้วมารดาของเจ้าล่ะ ได้เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตหรือไม่ หาไม่แต่ท่านสำนึกผิดและเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมและผลกรรมดีและยอมรับโดยที่ไม่เกรงกลัวแม้แต่ความตายเอาละทุกคนเหนื่อยกันมามากแล้วไปพักผ่อนก่อนพรุ่งนี้เราจะวางแผนออกตามล่าปุโรหิตเฒ่ากัน พรานหารเดินตามน้องสาวเข้าไปในห้องแล้วนอนเอกเขนกสอดมือทั้งสองข้างประสานท้ายทอย หรี่ตามองน้องสาวอย่างคาดคั้นด้วยสายตา พี่หานมองน้องแบบเนี้ยมีอะไรหรือเปล่าคะ เล่าเถอะมีอะไรจะเล่าให้พี่ฟังไหมอ้าวก็เจ้านารีไม่ได้เล่าให้ฟังเหรอคะก็เล่าน่ะสิเล่าอย่างละเอียดเลยพี่จึงอยากจะรู้ไงว่าน้องกับนายองศาน่ะไปปลูกต้นรักกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ฮะว่ายังไงนะปลูกต้นรักเหรอยังไม่ได้ปลูกเจ้านารีออกมาเดี๋ยวนี้ เจ้ากุมารีพุ่งวาบออกมาจากห่อผ้าแดงแล้วยืนยิ้มเพลอยู่ตรงนั้นไหนเอ็งเล่ามาสิว่าข้าน่ะไปปลูกต้นรักเมื่อไหร่ ก็ข้าเห็นนายองศากอดแม่นี่ บ้าน่ะเอ็งนี่ไม่ได้เรื่องจริงเชียวข้าบอกให้เอ็งกับเขานะเฝ้าร่างข้าทีข้าจะได้ส่งกำลังไปช่วยเจ้าจงอางแต่เอ็งน่ะไปทำอีท่าไหนถึงให้เขาน่ะมากอดข้าแล้วกลับมารายงานเกินจริงอีก ฮะอย่าบอกนะว่าเอ็งน่ะพูดเรื่องนี้ต่อหน้าทุกคนน่ะต่อหน้าทุกคนในตำหนักในเลยล่ะพรานหารว่าฮะโอ๊ยตายแล้วตายแล้วทีนี้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะเนี่ยข้าบอกเองน่ะให้มาบอกพ่อลุงทำไมไม่บอกแต่พ่อลุงล่ะฮะจบกันล่ะจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนละทีเนี้ยเรื่องเนี้ยพี่จะไม่ยุ่งพักผ่อนแล้วกันพรุ่งนี้เราจะวางแผนออกล่าสมิงเฒ่าปุโรหิตกัน เมื่อหานออกไปแล้วจึงเช็คบิลกับนารีทันที เจ้านารีเอ็งนี่ไม่ไหวเลยนะทำข้าขายขี้หน้าข้าจะกักไม่ให้เอ็งอะกินขนมไปสามวันเลย โหแม่ข้าก็เป็นผีมันพูดโกหกไม่ได้นี่มันผิดรู้ไหมจะให้พูดไม่จริงนะไม่พูดเสียเลยจะดีกว่า นั่นแหละถูกต้องไม่ต้องพูดเลยหรืออีกทีถ้าข้าสั่งให้ไปบอกพ่อลุงว่าทางนี้ข้าจัดการเรียบร้อยแล้วเองต้องบอกเท่านี้แบบนี้ได้ไหมไม่ต้องเอาเรื่องอื่นๆที่ไม่ได้สั่ง แบบนี้ได้เลยจ้ะแม่ ด้านปุโรหิตเฒ่าเมคินมันร้องลั่นหนีเข้าป่าไปเพราะรู้แน่แล้วว่าเมคาได้ตายไปแล้วและสลายไปทั้งวิญญาณเมื่อวิ่งมาใกล้ถึงในป่าคิดจะถอดวิญญาณออกจากร่างเสือแต่ทว่ามันไม่สามารถที่จะทำได้ดังที่คิดได้
เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมข้าถึงออกจากร่างเองไม่ได้ละวะ ฮ่าฮ่าไอ้โง่ช่วยไม่ได้นี่ว่าที่เองประสานร่างกับข้าเอง เองไม่รู้หรือข้าก็จะบอกให้ข้าไม่ได้เป็นเสือธรรมดาอย่างที่ตาเองเห็นแต่ข้าน่ะเป็นสมิงกลืนกินวิญญาณและเหลืออีกเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่ข้าจะกินครบแต่เมื่อเองอยากจะประสานข้าก็เลยต้องจองจำวิญญาณเองเอาไว้เพราะเองทั้งชั่วและมีวิชาอาคมเพราะฉะนั้นเราจึงต้องเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันยังไงล่ะข้าคือเองและเองก็คือข้าข้าอยู่เองก็อยู่ข้าตายเองก็ตาย
เมคินยิ่งโมโหหนักเข้าไปอีกคำรามลั่นแต่สัญชาตญาณของนักล่ามันทำให้หิวโหยยังบอกไม่ถูกมันหันหลังวิ่งโจนทะยานออกไปจากป่าอีกครั้งและมุ่งตรงไปยังที่มนุษย์อาศัยอยู่แต่มันไม่ใช่หมู่บ้านพฤกษาสวรรค์ท้ายเมืองออกไปก็เป็นหมู่บ้านของชาวบ้านพักอาศัยอยู่เจ้าเสือร้ายมันซุ่มอยู่ใต้ต้นไม้ในความมืดมองหน้าต่างที่เปิดอ้าเอาไว้บ้านหลังนี้เป็นบ้านของสองหนุ่มสาวที่เพิ่งจะออกเรือนมาไม่นานความหวานซึ่งดื่มด่ำครั้งแล้วครั้งเล่าหน้าต่างเปิดไว้รับลมเย็นที่พัดแผ่วหอบเอากลิ่นหอมของดอกไม้มาด้วยเมียสาวที่ซุกซบกับอกแกร่งหลับตาพริ้มด้วยความสุขแต่เมื่อเสือร้ายมันย่องเข้ามาใกล้กลิ่นสาบจึงฉุนกึกเข้าจมูก พี่ชาจ๊ะกลิ่นอะไรน่ะนั่นสิกลิ่นเหมือนสัตว์ตายสงสัยอีแดงมันจะคาบอะไรมากินแถวนอกหน้าต่างนี้เป็นแน่เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะแต่เปล่าเลยอีแดงมันหมอบซุกอยู่ใต้เรือน ที่มีขนาดเตี้ยเพียงแค่บันไดนั้นสีนวลกำลังยกศีรษะขึ้นมาเพื่อให้ชาติไปดูที่หน้าต่างที่เปิดไว้เป็นบานเปิดขนาดสองบานผลักมีขนาดกว้างเมตรครึ่งขณะที่ชาติเอียงตัวยังไม่ทันจะลุกก็ได้มีบางอย่างพุ่งพรวดเข้ามา เสียงกรีดร้องของนวลดังขึ้นพร้อมกับเสียงโฮกฮึ่ม และเสียงร้องอันเจ็บปวดของชาติร่างของเขาชักกระตุกสองสามทีแล้วขาดใจตายพี่ชาติพี่ชาติ <laughs> เมื่อชาติขาดใจตายแล้วมันก็กระโจนเข้าใส่นวลเสียงกระดูกคอลั่นดังกรอบ นวลก็ขาดใจตายตามชาติไป อัญญาปุระไม่เคยมีสัตว์เข้ามาทำร้ายมนุษย์ถึงในเรือนแบบนี้สิ่งที่ชาวบ้านใช้เป็นอาวุธก็เห็นจะมีแต่มีดพระหอกธนูและหน้าไม้เท่านั้นจะเพิ่มมาจากนั้นด้วยลูกดอกธนูหน้าไม้และปลายหอกจะถูกฉาบทาด้วยยางน่องค่ำคืนนี้เสือใหญ่กินสองผัวเมียจนอิ่มแล้วมันก็หายเข้าป่าไป เมื่อแสงเงินแสงทองแตะขอบฟ้าเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงที่ได้ยินเสียงเสือเมื่อคืนจึงได้มาเรียก
นางนวลนางนวลตื่นหรือยังวะไอ้ชาติไอ้ชาติเอ็งเป็นอะไรกันหรือเปล่าเมื่อคืนน่ะข้าได้ยินเสียงเสือกับเสียงร้องของเอ็งอยู่ไหนกันล่ะนี่ออกมาคุยกันหน่อยสิวะ
เพื่อนบ้านช่วยกันร้องเรียก ข้าว่าถ้าจะไม่ได้การแล้วล่ะเอ็งอ่ะขึ้นไปเคาะประตูมันดูสิ พอเท่าเวียงที่ได้รับแจ้งจึงรีบรุดมาแต่ลูกบ้านอีกคนอ้อมไปทางด้านหลังเห็นหน้าต่างเปิดแกรีบเข้าไปดูก็ต้องพบกับภาพที่น่าอเนจอนาถเป็นที่สุดถึงกับอ้วกออกมาด้วยกลิ่นคาวทั้งเลือดและของเสียภายใน
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าทางนี้ทางนี้
ทุกคนต่างรีบกรูกันเข้ามา
โธ่เอ็งสองคนเพิ่งแต่งงานกันแท้ๆ ไอ้เสือตัวนี้มันเข้ามากัดคนในชุมชนพฤกษาสวรรค์ แต่ดีที่คนในชุมชนสามารถฟื้นคืนได้
นั่นสิพ่อเฒ่า
แต่พวกเราไม่ได้เป็นลูกหลานเทพเป็นคนข้างนอกตายแล้วก็ตายเลย องค์ชายกับพระสหายบอกว่าเป็นวิญญาณของปู่โลหิตเท่าเมคินที่มันอาศัยพวกเจ้าวางใจเถอะเดี๋ยวข้าน่ะจะเข้าเฝ้าและรีบหาทางจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด
กล่าวจบพ่อเฒ่าก็รีบรุดไปเข้าเฝ้าทันที
มันยังไวกว่าเราอีกหรือนี่
ท่านพ่อไม่ต้องกังวลไปพวกข้าจะออกล่ามันเององศาราชกล่าว
ไม่ได้นะครับ คุณกับคุณมนทิราอยู่รักษาเมืองและฝ่าบาทอยู่ที่นี่ผมกับน้องจะไปเอง
พรานหารว่า
พ่อว่าสหายของลูกนะพูดถูกนะเอาตามนั้นนะครับเราสองคนเป็นพรานทำอะไรคล่องตัวกว่าพ่อทเวียงพาข้าไปยังบ้านที่เกิดเหตุหน่อยครับ
เพียงไม่นานทั้งสองก็มาถึงบ้านของนวลกับชาติที่ตอนนี้พวกชาวบ้านช่วยกันนำศพไปฝังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งคู่ก้มๆเงยๆมองดูแล้วก็พากันเข้าป่าเพราะมันทิ้งรอยไว้ให้เห็นอย่างชัดเจนพี่หานรอยมันน่ะขนาดเนี้ยตัวมันจะขนาดไหนนะเนี่ย เพียงครู่หานก็ส่งสัญญาณให้บุษบาเงียบแม่พ่อลุงตอนนี้เสือผีมันกำลังพากองทัพเสือดักรอแม่พ่อลุงอยู่แนวหลังต้นกล้วยนั้นนะแต่ละตัวน่ะไม่ต่ำกว่าเจ็ดศอกเลย
ขอบใจเองมากนะเดี๋ยวจัดการไอ้เสือผีพวกนี้ได้ ลุงน่ะจะให้เองกินจนพุงกางไปเลย
แม่มันรู้ตัวกำลังสั่งให้พวกนั้นน่ะตีล้อมเข้ามาทั้งสองตัดสินใจปล่อยจงอางไฟกับไอ้ดำออกไปนารีเองแปลงกายเป็นลิงฝูงใหญ่ที่มีความปราดเปรียววิ่งตามจงอางไฟกับไอ้ดำไปติดๆเจ๋งมากนารีมันต้องอย่างนี้สิ เพื่อของกินล้วนๆเลยนะพ่อลุงที่ข้าทำเนี่ยพี่หานแผ่บุญเพิ่มกำลังให้เจ้านารีมันก่อนทั้งสองรีบช่วยกุมารีน้อย เจ๋งอะแม่ข้าพลังเหลือล้นเลยล่ะเสียงป่าแตกเสียงขู่คำรามของสัตว์ผสานกับการร้องด้วยความเจ็บปวด เราต้องเพิ่มกำลังให้สัตว์อาคมของเราแล้วล่ะว่าแล้วทั้งคู่ก็ร่ายมนต์ส่งกำลังออกไปฝูงวานอนนารีก็มารุมมาตุ้มกระโดดขึ้นหลังช่วยกันขบกัด จนมันพลาดท่าถูกกัดคอตายไปหลายตัวส่วนสมิงเมคินปุโรหิตเมื่อเห็นว่าสองพี่น้องยังยืนสงบนิ่งอยู่มันแผดเสียงคำรามลั่น แล้ววิ่งเข้ามาหมายจะจัดการกับคนที่พรากลูกมันไปตลอดกาลสองพี่น้องตวัดปากกระบอกปืนขึ้นพร้อมกับบริกรรมคาถาถอนของเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันมีพิษสงเพียงใดกระสุนทั้งสองนัดปะทะเข้ากับร่างของมันที่วิ่งสวนเข้ามา มันตีลังกากระเด็นไปหลายตลบเลือดสาดกระเด็นเข้ามาไม่น้อย
โอ้ยทำไมทำไมพวกเอ็งถึงมีอาวุธร้ายแรงนัก
ร้องครวญครางและพยายามจะลุกขึ้นแต่ทว่าความอ่อนแรงยิ่งทวีขึ้นเรื่อยๆเพราะถูกถอนของออกมาเกือบหมดบุษบาบังคับจงอางไฟให้มันพันรัดร่างของมันไว้เพื่อกันวิญญาณมันจะหนีไปได้อีก มันร้องดิ้นทุรนทุรายสักพักพายุสีดำก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งมันหมุนวนไปใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
อย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาข้ากลัวแล้วอย่าอย่าเข้ามา
จงอางคายรัดมันคงเหลือเพียงวิญญาณที่ถูกดูดอย่างรุนแรงใบหน้าที่บ่งบอกถึงความตื่นกลัวจนสุดขีดใบหน้ามันบิดเบี้ยวแต่แล้วก็ถูกดูดเข้าไปจนได้เสียงกรีดร้องจากก้นบึ้งหุบดำในตาพายุยิ่งฟังมันก็สุดแสนจะน่ากลัว แม่แม่พ่อลุงพ่อลุงมันลงนรกไปแล้วต่อจากนี้มันจะออกมาไม่ได้อีกแล้ว เองเนี่ยรู้ดีจริงนะ ก็ข้าน่ะเป็นผีนะแม่ ก็ต้องรู้สิ เออเออ ข้าเลยยอมเองจริงๆเลย แล้วเสือพวกนั้นล่ะ มันไปไหนกันหมดแล้ว กลับไปหมดแล้ว มันไม่ได้ตกอยู่ในมนต์สะกด มันก็กลับเข้าป่าไปแล้ว มันไม่อยากยุ่งกับคนหรอก เรากลับกันเถอะนะพ่อลุง ว่าแล้วก็กระโดดขึ้นขี่หลังพรานหาร อยากกินขนมแล้วสิเอง แล้วเรื่องอะไรมาขี่หลังของข้าล่ะเนี่ย เองเป็นผู้หญิงเดี๋ยวของข้าก็เสื่อมหมดหรอก โธ่พ่อลุง ข้ายังเด็กอยู่นะ แล้วอีกอย่างข้าเป็นเด็กที่ไม่เคยมีประจำเดือน และร่างพรหมจรรย์สะอาดสะอ้าน ไร้สิ้นซึ่งรอยราคีแบบเนี้ย ข้าจะทำให้ท่านลุงอะเสื่อมได้ยังไงกันล่ะ นอกจากแม่หญิงอัญญาของพ่อแล้วล่ะ มนทิราน่ะเขาจะทำให้ข้าของเสื่อมได้ยังไงกันละวะ ข้าไม่เข้าใจ โธ่พ่อลุง เรื่องทางโลกอะรู้อะไรบ้างนี่ นอกจากหญิงเก้งกวางปางชะนีน่ะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ใช้งานมันมากๆ มันก็เสื่อมทางนั้นล่ะ แก่แดดเย็นแล้วนะเอ็งนี่ อยากไปกับพายุหมุนหลุมดำยังเจ้าสมิงเขาบ้างไหมล่ะ ใจร้ายนะพ่อลุง ข้าบอกแล้วว่าข้าน่ะเป็นผีไม่โกหกหรอก อีกหน่อยพ่อก็จะมีเมียเป็นแม่หญิงอัญญา ส่วนแม่ก็จะมีผัวเป็นพ่อองศา <laughs> หยุดพูดเลย ข้าไม่คุยกับเองละ กลับกันเถอะ จะได้ถือโอกาสลาพวกเขาเสียที ข้านะคิดถึงป่านอกแล้วก็ทุกๆคนละ ป่าเนี้ยพวกเขาคงจะเป็นห่วงพวกเราแย่แล้วล่ะ หลุดมากันแบบนี้ อินสอนน่ะจะพาชาวคณะกลับถึงบ้านโดยปลอดภัยไหม ด้านศิลากับพระสุธาเดินทางเข้ากรุงเทพแล้วรีบนำเรื่องนี้ไปเรียนให้คุณย่าอรัญญา เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้ล่ะครับ เราสองคนพยายามแล้วนะครับ แต่ไม่ว่าจะพยายามยังไง ทางเข้ามันเหมือนกับไม่เคยเป็นทางเข้ามาก่อน อย่ารู้ เราสองคนน่ะอย่าโทษตัวเองเลย องศากับอัญญาน่ะเขาไม่ใช่คนบ้านนี้เมืองนี้ เมื่อถึงเวลาเขาก็ต้องกลับบ้านเมืองของเขา รวมทั้งย่าด้วย เพียงแต่การไปของย่ากับเขาทั้งสองคน ไปในรูปแบบที่ต่างกัน ทรัพย์สมบัติของย่าไม่มีที่อยู่ในธนาคาร มันเป็นเงินสด และทรัพย์ที่เอามาจากอัญญาปุระ อันประกอบไปด้วย แก้วแหวนเงินทอง เธอสองคนได้ช่วยย่าทำงานสำเร็จ ย่าขอยกให้เราสองคนแบ่งกันเอาเองนะ
ถ้าย่านะจากไปจากโลกนี้แล้วไม่ต้องตั้งศพไว้หลายวัน ขอสวดคืนเดียวแล้วเผาเลยแล้วเดินทางไปยังจุดเดิมเอากระดูกของย่าไปวางไว้ตรงทางเข้าให้ด้วย
กล่าวจบคุณย่าของเพื่อนรักคือมนทิราและพี่ชายเพื่อนขององศาก็เดินไปนั่งที่เตียงตังไม้สักเอนกายลงนอนหลับตาแล้วมือทั้งสองข้างที่ประสานกันอยู่บนหน้าอกก็ร่วงลงมาปล่อยแนบข้างลำตัว
คุณย่าคุณย่าครับคุณย่า
ทั้งสองจับตัวท่านเขย่ามันไหวโยกไปทั้งร่างและเย็นเฉียบที่ประจรไม่ทำงาน
มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยคนเราจะตายกันง่ายกันได้ขนาดนี้เลยเหรอมันเรื่องบ้าบออะไรกันวะเนี่ยเอาหน้ารับปากท่านแล้วก็ต้องทำให้ถึงที่สุด
ทางด้านอัญญาปุระสถานการณ์ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติทั้งสี่จึงได้ปรึกษากันถึงเรื่องกลับ
ว่าไงนะลูกทั้งสองจะกลับไปยังป่านอกอย่างนั้นนะเหรอ
ถ้าเราไม่กลับคุณย่าจะอยู่กับใครท่านอายุมากแล้วนะคะ
ไม่ต้องห่วงคุณย่าน่ะเป็นคนอัญญาปุระเป็นพระมารดาของพ่อท่านก็ต้องกลับมาสิตอนนี้ดวงจิตของท่านมาถึงแล้วรอเพียงเท่ากระดูกเท่านั้นเมื่อสหายทั้งสองของลูกนำมาถึงแล้วพอเฒ่าเวียงจะทำพิธีท่านย่าก็จะอยู่ที่นี่โดยที่มีอายุยืนยาวแบบชาวอัญญา
ทั้งสี่เดินออกมาองศาจึงเอ่ยขอให้สองพี่น้องอยู่ด้วย
อยู่ด้วยกันที่นี่นะหานบุตรผมคงอยู่ไม่ได้หรอกครับเพราะไม่ได้เป็นคนเมืองนี้โดยกำเนิดยังไงเสียเมื่อมีโอกาสก็จะมาเยี่ยมบ่อยๆถ้าเบื่อโลกภายนอกแล้วจะมาขอหลบพักบ้างหวังว่าองค์ชายกับท่านหญิงคงไม่ว่านะครับ
ใช่แล้วค่ะเราจะอยู่เลยไม่ได้แต่จะไปไปมามาค่ะ
แล้วถ้าอยู่ในฐานะพระชามาตาและพระสุนิสาจะว่ายังไง
เรื่องนี้มันสูงเกินกว่าที่เราสองพี่น้องจะคาดคิดและไม่กล้าอาจเอื้อมแต่มีความรักและเคารพท่านทั้งสองในฐานะนายจ้างแต่ถ้าในอนาคตความรู้สึกของเราทั้งสี่เปลี่ยนไป ถึงเวลานั้นค่อยว่ากัน
การใช้ชีวิตคู่ต้องมาจากความรักความห่างไกลจะทำให้เรารู้จักว่าหัวใจเราต้องการอะไรอีกแปดเดือนผมกับบุษบาจะมาที่นี่อีกครั้งครับคุณองศาเราจะเอาของจากบ้านเมืองของเรามาฝากจะขนกันมาเป็นคาราวานกันเลย แล้วคุณสองคนจะออกเดินทางกันเมื่อไหร่เราสองคนจะเดินทางในวันพรุ่งนี้เลย
โธ่บุตรฉันคงคิดถึงเธอกับเจ้านารีเป็นแน่ไม่มีปัญหาค่ะบุตรจะให้เจ้านารีเป็นคนส่งข้อความมาหานะคะ หมายความว่าให้นารีเป็นไปรษณีย์อย่างนั้นนะเหรอ ว้าว แบบนั้นก็แจ๋วเลยละสิ ด้านศิลากับพสุธาเมื่อจัดการเรื่องศพแล้วก็นำเถ้ากระดูกมาไว้ยังสถานที่ที่เพื่อนเคยหายไป ใจนึกอยากจะเจอเพื่อนอีกสักครั้ง อย่างน้อยได้กอดลาก็ยังดี เมื่อวางห่อผ้าลงแล้ว เพียงแค่หันไปคุยกับอินสอนเท่านั้น หันมาอีกทีห่อผ้าก็หายไปเสียแล้ว เฮ้ย หายไปไหน หรือว่ามีตัวอะไรมาฆ่าไปหรือวะเนี่ย นั่นสิ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นาย ไม่ต้องคิดมากหรอกครับ ทุกอย่างที่เนี่ยเกิดขึ้นเร็วทุกอย่าง เหมือนกับตอนที่นายพรานทั้งสองกับคุณคุณถูกดูดไป เออ มันก็จริงอะนะ ถือว่าการเดินทางของเราในครั้งเนี้ยลุล่วงวัตถุประสงค์ก็แล้วกันนะ ถ้าอย่างนั้นเรากลับกันเถอะ
กล่าวพร้อมกับหันหลังเดินออกจากตรงนั้นไปได้เพียงไม่ถึงสิบเก้า
ใจคอจะไม่รอเราสองคนเลยเหรอครับ
ทั้งสามหันควับมาด้วยความดีใจ
พราน พรานจริงๆใช่ไหม
ตัวจริงเสียงจริงเลยละจ้ะพ่อลุงอินสอน
เฮ้ย เอ็งน่ะเจ้านารี มาแบบเนี้ยลุงหัวใจจะวาย
ก็ข้ามายืนยันตัวตนให้แม่กับพ่อลุงของข้ายังไงล่ะ
พราน และเพื่อนผมกับพี่องศาล่ะ
พรานหารและบุษบาได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังอย่างละเอียด
ถ้าอย่างนั้นอีกแปดเดือน ผมจะมากับคุณทั้งสองด้วยได้ไหม ด้วยความยินดีครับ
หลังจากนั้นทั้งห้าก็เดินรอนแรมไปยังป่า หายิงสัตว์กลับไปฝากชาวบ้าน และกลับมาถึงบ้านด้วยความปลอดภัย เรื่องราวต่างๆยังจะคงเป็นความลับสำหรับคนทั้งห้าต่อไป